พี่เบิ่งลูกพี่ครับเดี๋ยว มาแล้ว เบิ่งลูกพี่ครับคันนี้บ่แม่นคันนี้บ่แม่น เอาคันนี้ก็ได้คันข้างหลังนี่ อันนี้เก่าตัวนี้ เขาเอาให้เสมอกันเหมิดบ่ว่าน้อยเสนาทุกมื้อนี่ เข้าใจไหมเด็กน้อยบอก เขาเจ้าบ่ได้อยากเบิ่งเด้หาลางเทื่อ เข้าใจไหมล่ะที่ผ่านมา อยากเบิ่งแต่ของใหม่ๆพัฒนามาใหม่ๆเด้ เข้าใจไหมล่ะเด็กน้อยรุ่นใหม่มันขึ้นมา หาวิธีเอาชนะเด้บัดนี้สร้างบอก หาวิธีเอาชนะ คนที่เกิดก่อน หาวิธีเด้ เล่นเกมหมู่นี่ เวลามันเล่น มื้อหนึ่ง2 ชั่วโมงครับ มื้อหนึ่ง2 ชั่วโมงเด้ ซักให้เด็กน้อยญี่ปุ่น เข้าใจไหม มื้อละ2 ชั่วโมงหาวิธีเอาชนะเกมให้ได้แต่ว่า ยากแล้วว่า ว่างใด ไปอยู่พิษณุโลกเลย เอาว่ามาได้แล้วตกแรงมาแล้วนะ นี่สัญญาณเขาเจ้าแล่นอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นสัญญาณ เข้าใจไหม โอเค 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 โอเคไหมล่ะรู้จักไหมล่ะ โอเค ฮะโอเครู้จักไหมล่ะสัญญาณนี่ยังเนี่ย แล่นอยู่เนี่ย แล้วไปเบิ่งโอเมก้าดีๆนี่นั่นแหละ ที่ส่งไปให้สัญลักษณ์ดิจิตอลนั่นแหละ เข้ามาในรูปแบบนี้หมดแล้วเข้าใจไหมสัญญาณน่ะ เข้าใจไหมล่ะ เหรียญอยู่ญี่ปุ่นยังหลาย ประเภทเหรียญเนอะ คนไทยตายเด้อ เข้าใจไหมที่กี้ อย่าเบรกนะลูกพี่ <laughs> ว่าออกมา again น่ะ ว่าออกมา เด็กน้อยญี่ปุ่นมาว่าออกมา ว่าออกมา ว่าออกมาผู้เฒ่าคนไทยน่ะ มันเว้าได้เด้น่ะมาสี่คนแม่สวยผู้เฒ่าคนไทยอ่ะ จำไว้นะปลูกฝังภาษาไทยไว้แต่น้อยๆน่ะ